สิวเยอะมากแบบขึ้นเต็มทุกพื้นที่เลยหน้าลอก บางวันก็หน้ามัน
รวมทั้งแบบโปรแกรมเลเซอร์ก็ลองมาเยอะเหมือนกันนะ
ก็คือ extra sensitive for sensitive skin นั้นอยู่คลินิกตลอดเวลา คือชอบมากสิวก็คือเห่อคันเลยที่ทำให้สิวว่าลด ยาทาแผลเป็นมาทาบนหน้าเลย แล้วก็ช่วยลดรอยดำรอยแดงได้ระดับหนึ่งเลย กลับมาพบกับเลในช่อง LayyaChannel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเลก็มาตามสัญญาที่แบบว่าให้ไว้นานมาก <laughs> ก็คือมารีวิวสกินแคร์รักษาสิวกับโปรแกรมรักษาหน้าที่เลทำนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าเลมาก่อนนะคะ ก็คือมีสิวเยอะมากแบบขึ้นเต็มทุกพื้นที่เลย แล้วก็มีทั้งรอยดำรอยแดง รอยแกะแผลเป็นจากสิวหลุมสิวก็คือมีหมดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็แบบรวมไปถึงผิวหน้าของเลไม่แข็งแรงด้วยก็คือแบบหน้าลอก บางวันก็หน้ามัน แล้วก็แบบเวลาไปคลินิกเขาก็จะทักว่าเฮ้ยทำไมแบบผิวหน้าน้องเป็นถึงขนาดนี้ก็จะแบบขายคอร์สขายคอร์สอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าหน้าแบบหน้าแย่มากจริงๆตอนนั้น
ทีนี้นะคะเลยก็เลยลองผิดลองถูกด้วยตัวเองมาเยอะมากคือใช้มาหลายอย่างแล้วก็ลองมาหลายวิธีรวมทั้งแบบโปรแกรมเลเซอร์ก็ลองมาเยอะเหมือนกันนะก็แบบคราวนี้ก็ได้หาวิธีที่มันเหมาะกับเราที่สุดเหมาะกับผิวของเลนะคะผิวเลคือเป็นผิวผสมทดลองมาจนมาเจอวิธีที่แบบว่าโอเคแบบสิวไม่ได้แบบว่าขึ้นเยอะแล้วก็แบบเราโอเคกับวิธีนี้
มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือ cleansing เลจะใช้ทั้งแบบ oil แล้วก็แบบน้ำเลยนะคะ เป็นของ Derma Action Plus นะคะ ก็คือ Extra Sensitive for Sensitive Skin อันนี้เลย อันนี้คือสูตรที่เลใช้แบบน้ำ ถ้าวันไหนที่แบบเลแต่งหน้าบางๆ หรือว่าทาแค่กันแดดอะเลก็จะใช้ตัวนี้ก็คือเอาอยู่ แต่ถ้าสมมติว่าวันไหนที่เลแต่งหน้าหนักๆอะเลก็จะใช้ oil ตัวนี้ค่ะสีเหลือง อันนี้เขาบอกว่า for normal skin แต่ว่ามันก็คือเลจะเอาไว้ clean รอบดวงตาอะไรแบบนี้เวลาเราแต่งหน้าหนักๆ แต่ก็จะตามด้วยอันนี้อีกทีนึงนะ ก็คืออันเนี้ยถูกและดีแล้วก็หาซื้อง่ายผิวผสมแบบเลก็คือไม่แพ้นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ใช้ก็คือของBioderma นะคะ ฝาสีชมพูเป็นแบบ sensitive skin แล้วก็ผิวแพ้ง่ายเหมือนกัน ต่อไปนะคะก็คือโทนเนอร์เลจะใช้ของนิติพลคลินิก เป็นตัวนี้เลยนะคะ สีชมพู sensitive toner เนาะ ตัวนี้นะคะใช้แล้วจะแบบเช็ดแล้วหน้าสะอาด แล้วก็กลิ่นมันจะหอมมาก เหมือนอยู่คลินิกตลอดเวลา คือชอบมากซื้อทีแบบหลายขวดมากๆเลยนะคะ มันจะมีหลายสีนะคะ ก็ให้พี่พนักงานเขา เลือกให้มันเหมาะกับผิวเราก็ได้เนาะ เราลองบอกเขาอะไรแบบนี้นะคะ แต่เลจะใช้เป็นสีชมพูนะ เจลล้างหน้านะคะ คือเลค้นพบแล้วว่าผิวผสมแบบเลไม่สามารถใช้โฟมล้างหน้าได้เลย คือแบบว่าผิวเลคือผิวที่แพ้ง่ายมากๆ แล้วพอเลใช้โฟมใช่ไหม มันก็จะไปอุดตันนะคะ คือวันรุ่งขึ้นก็จะเป็นสิวเลยอะแบบนอนแล้วตื่นมาก็คือมีสิวอุดตันอะไรแบบนี้เลยนะคะ เคยใช้ยี่ห้อหนึ่งที่เขาบอกว่าดีมากๆ แล้วสิวก็คือเห่อแบบเห่อหนักมากอะไรอย่างเงี้ย เลก็แบบไม่เอาแล้ว คือเคยหน้าพังมาเยอะมาก เพราะแค่โฟมล้างหน้าเนี่ยแล้วเลก็เลยลองเปลี่ยนมาเป็นเจลล้างหน้านะคะ เลรู้สึกอ่อนโยนกว่าที่มันเหมาะกับผิวเราจริงๆ แต่ว่าที่แนะนำอ่ะก็คือฮีรูสกาเจลล้างหน้าคือดีมากแบบชอบมาก แล้วมันมีแค่ขวดเล็กอ่ะเลซื้อใน Shopee นะ แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งที่เลใช้นะคะ ก็คือเพียวริค่ะ ก็คือเจลล้างหน้าที่แบบว่าใช้แล้วแบบโอเค ไม่เกิดสิวขึ้นใหม่อะไรแบบเนี้ย หลังล้างหน้าเสร็จนะคะ เลก็จะทาตัวนี้ก่อนเลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือ Acnetin A 0.05% จะเป็นหลอดสีฟ้าแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าไม่เคยใช้พวกเตติโนอินหรือว่าไม่เคยใช้พวกเบนแซกอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนอ่ะ ก็ให้ลองเป็น 0.025 ไม่แน่ใจหลอดสีเขียวค่ะ ที่มันความเข้มข้นมันเจือจางกว่านี้ก็จะทำให้แบบเราผิวเราปรับระดับไปเรื่อยๆ แล้วถ้าสมมติว่าเริ่มแบบใช้ได้ไม่แสบหน้าไม่ระคายเคืองก็ค่อยมาเปลี่ยนมาเป็น 0.05 ตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าเลอะเริ่มที่ตัวนี้เลยเพราะว่าเลรักษามาแบบเยอะมากแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มที่ตัวนี้เลยแล้วเลคิดว่าตัวเนี้ยคือตัวสำคัญเลยที่ทำให้สิวว่าลด เพราะว่ามันไปลดการเกิดสิวอุดตันนะคะ ก็คือทาไปมันจะรู้สึกได้เลยว่า สิวอุดตันมันหายไปไหนวะ มันแบบมันไม่ขึ้นใหม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะทำให้รูขุมขนกระชับขึ้นด้วย แต่ถ้าทาตัวเนี้ยก็คือสำคัญเลยก็คือหน้ามันจะบางลง แล้วก็เวลาออกแดดจะต้องทาครีมกันแดด ใครใช้ตัวนี้ก็จะต้องใช้คู่กับครีมกันแดดตลอดเวลาเลยนะคะ วิธีการทานะคะก็คือทาบางๆ เท่าแบบเมล็ดถั่วเขียว แล้วก็แบบว่าหลีกเลี่ยงรอบดวงตา แล้วก็ตรงแบบข้างๆจมูก แล้วก็มุมปากอะไรแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะทำให้บริเวณเนื้อเยื่ออ่อนบนใบหน้าของเราอะค่ะลอกได้ง่ายนะตัวนี้นะต่อด้วยแต้มสิวนะคะ เลจะใช้ของเพียวริ ก็คือตั้งแต่เจอเพียวริก็คือไม่เคยแบบไปใช้ยี่ห้ออื่นเลย เพราะว่า 1 คือมันเป็นเจล แล้วมันจะสามารถเกาะอยู่ได้นานนะคะ บนใบหน้าเราอะไรแบบเนี้ย เลก็ชอบใช้แบบเจลมากกว่าแบบน้ำเนาะ แล้วก็ของเพียวริก็คือแบบใช้แล้วรู้สึกว่าสิวมันยุบจริงอะไรจริงอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้มาหลายหลอดแล้วไม่เคยเปลี่ยนใจเลยนะคะ มาต่อกันที่รอยดำรอยแดงรอยแผลเป็นจากสิวบ้างนะคะ คือนี่เลยเลจะใช้อันนี้ คือสาเหตุมันคือว่าหน้าเลอะมันดูแบบหน้ารกหน้าดูแก่ดูแบบมีริ้วรอยอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบรอยแผลเป็นเลย 80% เลยนะคะ เลก็เลยดูว่าเฮ้ยแบบถ้ามันเป็นส่วนใหญ่มันเกิดจากแผลเป็นเราต้องเริ่มรักษาแผลเป็นได้แล้ว เลก็เลยเอายาแบบที่แบบว่ายาทาแผลเป็นอะมาทาบนหน้าเลย ลองแบบที่เป็นครีมแบบอื่นก็เคยลองแต่ว่าชอบตัวนี้ที่สุดเพราะว่ามันเป็นเจลแบบเคลือบเกาะไปกับหน้าเลยเรานอนเราก็คือแบบว่าเกาะติดยันเช้าเลย ถ้าเป็นแบบครีมอะค่ะใช้แล้วเลจะรู้สึกว่ามันอุดตันก็เหมือนเดิม เพราะว่าผิวแพ้ง่ายแบบทาไปมันเราต้องทานอนทั้งคืนเนี่ยตื่นมามันก็แบบเกิดสิวใหม่ได้อะไรแบบเนี้ยก็เลยเลือกใช้แบบเจลแล้วก็ใช้มีเดอร์มานะคะ ทีเนี้ยค่ะพอเราทาไอ้เจ้าตัวหลอดฟ้า Acnetin A ไปนานๆเนี่ยมันจะช่วยลดควบคุมความมันใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยหน้ามันจะแห้งพอหน้าแห้งมันก็จะเกิดการแบบแพ้ระคายเคืองแล้วก็ลอกเลก็จะต้องเติมแบบความชุ่มชื้นให้ใบหน้าด้วยอันนี้ค่ะอะโลเจลของนิติพลนะคะก็คือโอเคเลยหลอดนี้ใช้แล้วแบบว่าไม่แพ้อะแล้วก็ไม่ค่อยอุดตันแต่เลก็ไม่ได้ใช้ทุกวันนะเพราะว่าแบบเลกลัวอุดตันที่สุดเลยนะคะก็คือใช้เฉพาะวันที่หน้ามันดูแบบขาดความชุ่มชื้นจริงๆหลังล้างหน้าเลก็จะทาอันนี้ก่อนทาแอคเนตินก็คือทานี้ก่อนเลยแล้วก็รอให้มันซึมเข้าผิวให้มันแห้งก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยแอคเนตินเนาะมาต่อกันที่ Product ก่อนแต่งหน้ากันบ้างนะคะด้วยความที่เลอะไม่ไว้ใจเซรั่มตัวไหนเลยคือเวลาก่อนที่เลจะทารองพื้นอะเลจะหา product สักตัวที่เป็นแบบเซรั่มอะไรอย่างเงี้ยมาทารองไว้ก่อนนะคะคือถ้าเป็นทากันแดดอะไอตัวรองพื้นมันก็มีกันแดดอยู่แล้วไงทีเนี้ยเลก็ต้องการหาเซรั่มที่แบบว่าใช้แล้วแบบไม่อุดตันรูขุมขนแล้วใช้แล้วเลไม่แพ้เพราะว่าเลลองมาหลายตัวแล้วทั้ง counter brand ทั้งแบบว่ายี่ห้อไหนยี่ห้อไหนที่เขาบอกว่าดีมันก็แพ้สิวเห่ออะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยเลมีเพื่อนที่แบบผลิตเซรั่มใช้เองก็คือผลิตแบบจากห้องแลบอะไรแบบนี้เลย แล้วเขาก็จะรู้เรื่องของส่วนผสมต่างๆเป็นอย่างดีนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เป็นเซรั่มยีสต์แดง ชื่อว่าเจ้าลาลาลินตัวนี้เลยนะคะ น่ารักมาก คือแบบว่าเลก็ลองนะคะ แล้วมันก็รู้สึกว่าซึมซับเร็ว แล้วก็ไม่อุดตันนะคะ แล้วก็ช่วยลดรอยดำรอยแดงได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็แบบเลใช้ตัวนี้วันที่พักหน้าไม่ได้แต่งหน้าก็ใช้ตัวนี้ทาแบบเพียวๆได้เลย หรือว่าถ้าสมมติว่าไหนแต่งหน้าอย่างวันนี้เลแต่งหน้าเลก็ใช้อันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็แต่งหน้าทับไป ใครนะคะที่สนใจหรือว่ากำลังหาเซรั่มดีๆใช้อยู่นะ ใช้แล้วไม่แพ้ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ คนมีสิวใช้ได้นะคะ เลแนะนำเลยนะคะ ก็คือสั่งได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ ติดต่อไปได้เลยนะ ต่อไปนะคะก็คือครีมกันแดดมีความจำเป็นและสำคัญมาก คือทุกคนเวลาแบบเราอยู่บ้านหรือออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็ต้องทานะครีมกันแดดเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะว่าเวลาเราไปเจอแดดอะค่ะมันจะเกิดแบบริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำอะไรเงี้ยทาครีมกันแดดมันจะช่วยชะลอการเกิดพวกนี้ได้เนาะแล้วก็ตัวที่เลใช้นะคะเลจะใช้ของหมอ เพราะว่าเลค่อนข้างที่จะแบบ คืออย่างที่บอกว่าเลกลัวการอุดตันมากๆเลใช้ของหมอนะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่าแบบจำเป็นจริงๆอ่ะเลก็จะต้องใช้เลจะใช้ตัวนี้ ถ้าใช้ตัวนี้นะคะ ก็คือวันที่เลไม่แต่งหน้าเนี่ย มันจะเป็นสีเบจของ Provamed นะคะ ตัวนี้ SPF 50 PA บวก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 4บวกเลยอะตัวนี้นะคะจะเป็นสีเบจแล้วมันก็จะเป็นสีแบบมีสีขาวด้วยสำหรับคนที่ไม่ชอบเนาะ แต่ว่าเลจะใช้เนื้อสีเบจเพราะว่ามันจะช่วยแบบวันไหนที่เลไม่ได้แต่งหน้าเลก็จะใช้ตัวนี้เพื่อปกปิดรอยดำรอยแดงจากสิวได้ ก็คือแบบโอเคอะเพราะว่าโปรเมดก็มีแบบเวชสำอางหลายตัวที่แบบว่าเลใช้แล้วแบบไม่แพ้อะไรเงี้ยก็เลยเลือกกันแดดของ Provamed นะคะ มาต่อในเรื่องของการกดสิวกันบ้างนะคะทุกคน ช่วงที่เลมีแบบสิวบุกเต็มหน้าอะไรเงี้ยเลไปกดสิวที่ไหนก็คือเลไปนิติพลคลินิกนะคะ เพราะว่าราคาคือแบบถ้าเทียบกับคลินิกอื่นแล้วก็คือแบบโอเคเลยอะครั้งละแค่ 300 บาทเองนะคะ แล้วก็พี่พนักงานเขาก็กดให้เราได้แบบกดเกลี้ยงที่สุดเท่าที่แบบเคยกดที่อื่นมาแล้วอะไรเงี้ยก็ประทับใจนิติพลคลินิกเลยนะคะ มาในเรื่องของพวกแบบรอยแผลเป็นรอยแดงรอยดำจากสิวกันบ้างดีกว่า คือเลอาจจะชอบแบบแกะหน้าแกะสิวอะไรเงี้ยก็จะทิ้งรอยไว้ตลอดเลยนะคะ ทีเนี้ยถ้าเป็นตัวแบบตัวทาเลก็บอกไปแล้วเนาะว่าเลใช้เมเดมาใช่ไหมแต่ถ้าทาอย่างเดียวมันไม่พอทุกคนคือถ้าทาอย่างเดียวเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณแบบ 6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือจะให้หายเกลี้ยงเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะคะ ก็เลยจะต้องมีตัวช่วยโปรแกรม e-laser ที่พรเกษมคลินิกเลยนะคะ จะเป็นเลเซอร์แบบยิงเป็นช็อตๆนะคะ ราคาจะค่อนข้างแรงแต่ว่าเห็นผลแน่นอน คือแบบว่าต้องบอกก่อนเลยนะว่าเลลองเลเซอร์มาเยอะมาก ก็ต้องกลับไปซบอกพรเกษมอยู่ดีนะคะ คือโปรแกรมเนี้ยมันจะช่วยลดรอยดำรอยแดงของสิว แล้วก็ช่วยลดการเกิดสิวใหม่ด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสกินแคร์ที่เลใช้จริงอะไรจริง คือมันถูกแล้วก็ดีด้วย แล้วก็แบบคือใครที่แบบว่ากำลังเป็นสิวเหมือนเลเมื่อก่อนอย่างเงี้ยไม่ต้องไปลองผิดลองถูก ใครที่มีผิวผสมผิวคล้ายๆที่เลพูดมาอย่างเงี้ยลองไปแบบทำตามลองดูซิว่าแบบหายไหมเพราะว่าเลแบบหายจริง ๆ คือนั่นแหละมันเป็นรีวิวที่เลใช้จริง ๆ อะไรแบบนี้เลยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองไปทำตามกันดูนะ ใครที่แบบเป็นสิวอยู่แล้วก็หาทางรักษาไม่หายสักทีอะไรแบบนี้เนาะ